สินธุ์ประจำปี 2553 ซึ่งศูนย์แสดงและจำหน่ายผ้าไหมแพรวาแห่งนี้ จัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ภายในศูนย์ได้จัดแสดงผ้าไหมแพรวาและผ้าไหมประเภทอื่น ๆ ที่ชนะเลิศการประกวดผ้าไหมระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2553 เพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าแข่งขันระดับประเทศต่อไป และมีการจำหน่ายผ้าไหมแพรวาจำหน่ายสินค้าโอท็อปรวมทั้งได้จัดแสดงขั้นตอนและวิธีการทอผ้าไหมแพรวาของชาวผู้ไทยบ้านโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมแพรวาของจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยจะเปิดให้ชมครับระหว่างวันที่ 11 สิงหาคม จนถึงวันอังคารที่ 17 สิงหาคม 2553 สำหรับงานวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมประจำปีนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 สิงหาคม ณ บริเวณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา และบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผ้าไหมแพรวา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีความวิจิตรงดงาม จนได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งไหม และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2553 รวมทั้งเพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยครับ ต้องบอกว่าเชิญชวน